รถไถสุดคลาสสิก MF 65 65แรงม้ารถวิ่งแรงแต่ราคาไม่แรงนะครับ สวัสดีครับผมป๊อกนะครับจากช่อง Iseki Massey JPT Tractor นะครับวันนี้นะเราจะมาขายรถไถมือสองนะครับ Massey Ferguson 65 นะครับหรือ MF 65 ของเรานี่เองนะ เป็นยังไงไปชมกันแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราก็อย่าลืมกดให้ช่องเราด้วยนะครับเพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะครับไปชมกันเลย เรามาเริ่มเลยนะครับรถคันนี้นะเป็นรถ Massey Ferguson นะเราขยับมาดูด้านหน้าได้เลย ตัวนี้นะครับก็ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับตัวนี้ก็อายุอานามเขาก็น่าจะเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วนะครับรุ่นนิยมมาในสมัยก่อนเลยนะครับ ผมที่ดูจากข้อมูลน่าจะ1964เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าคันนี้เราได้มานะครับเป็นรถฟาร์มนะเป็นรถฟาร์มวัว ไม่ได้เป็นรถไร่นะครับก็แรงม้าคันนี้อยู่ที่65แรงม้านะครับจากที่ผมหาข้อมูลมาโดยที่เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์4สูบช่างเลียบมาเปิดให้ดูหน่อย เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับคันนี้ หมุนมาเลย เห็นไหมเนาะเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเครื่องยนต์4สูบมันจะวางสูบทางด้านนี้นะครับตัวนี้1 2 3 4นะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเพลาเดียวนะครับเพลา ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะติดมาพร้อมกรองเปียกนะครับ แล้วก็มีระบบ ไฮดรอลิกปกติเลยนะครับตัวนี้ แรงม้า PTO อยู่ราวๆประมาณ ผมจำไม่ได้ว่า30หรือ50เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้แล้วกันนะครับว่าข้อมูลจริงๆเป็นยังไงนะครับส่วนตัวเพลานะครับเป็นลักษณะเพลาตรง ง่ายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไร เป็นเพลากระเปาะเหมือนเดิมนะ ง่ายๆไม่มีอะไร ช่างเลียบลองสตาร์ทดูหน่อยนะครับเรามาฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะเก่าแล้วนะคันนี้เก่ามาก มีกี่เกียร์
สามครับ
เท่าไหร่
สามเกียร์
3เกียร์มีเกียร์ มีเกียร์ low high ไหม
ครับ
เป็น6เกียร์นะครับ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังถูกไหม เราฟังเสียงเครื่องนะ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง ถูกไหมครับนี่ มาดู เดี๋ยวดับ สตาร์ทใหม่ดูนะครับสตาร์ทติดง่ายนะ นี่นะครับ ปกติเลยพวงมาลัย power ไหมคันนี้
ได้
วันนี้ power นะครับไม่ power เกียร์ก็ดูตรงนี้เลยครับง่ายๆมี
มี low high
low high นี่ low high
จะได้
นี่1 2 3แล้วก็เกียร์ถอยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ก็อันนี้กองอะไรวะกองไฮดรอลิกเนาะ นี่กองเครื่องกองโซล่า
อันนี้กองโซล่าครับกองโซล่า โซล่า
โอเคกองโซล่า ปกติทั่วไป เดี๋ยวลองวิ่งให้ดู ไป นี่นะครับวิ่งได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์ใช้งานได้ดีนะครับปกติดี ไม่ได้ติดขัดอะไร ก็คันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเป็นรถ ของฟาร์มวัวนมไม่ได้เป็นรถ ไร่นะครับลักษณะการใช้งานของเขาก็จะเป็นเน้นเรื่องการตัดหญ้านะครับ หลักๆคือเน้นเรื่องการตัดหญ้า มันไวนะเนี่ยมันวิ่งได้ไวนะ วิ่งได้ไวนะครับถือว่าได้วิ่งได้ไวเลยแหละ ไม่ได้ช้าเลยคันนี้ก็4สูบ65แรง MF 65เก่ามากนะครับรุ่นนี้เก่ามากๆมาแล้ว มาโอเคจอด มาเรามาเช็ค PTO ไปปั่น PTO หน่อย PTO นะครับ PTO รอดู โอ้โหเสียง
ปั๊ม
ปั๊มนะครับปั๊ม เสียงที่ปั๊มนะเสียงที่ปั๊มนะนั่นเป็นตัวนี้หมุนปกติ ยกหางลง ปิด PTO ตัวนี้มันจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ ขึ้นเลยค่อยๆมันจะขึ้นช้าเลยนะ จะค่อยๆขึ้นนะครับ
ช้ามาก
อันนี้นะครับ โอเค นี่นะครับไฮดรอลิกใช้ได้นะแต่ช้าหน่อยนะครับตัวนี้ก็ น่าจะเป็นที่น้ำมันไฮดรอลิกที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายให้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายให้ มาแล้วก็ สุดท้ายก็มาพูดถึงราคาดีกว่าคันนี้นะครับสุดท้าย MF 65นะครับเราขายอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับ อันนี้เป็นรถฟาร์มนะครับลักษณะงานของนี้เป็นรถฟาร์มอยู่นะเป็นลักษณะเพลาตรงนะครับถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ลิงก์ไว้ให้นะครับด้านล่างแล้วก็ ถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคันไหนที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวเราจะลงมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย